ครับสวัสดีครับ ครับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดเบ็ดครับเฮ็ดเบ็ดปลากดครับ เฮ็ดเบ็ดคันครับ นี่เฮ็ดใส่ด้วยปลากดโดยตรงเลยครับ บ่ได้ใส่เหยื่อลอยนะครับนี่เป็นใส่เหยื่อเหยื่อหมักครับใส่เหยื่อจม อยู่ตรงนี้ครับ นี่ก็ใส่หน่วยได้แล้วครับประมาณครึ่งหนึงนะครับ แต่ยังอีกครึ่งหนึงนี่ ใส่บ่ทันแล้วตอนนี้ก็ กำลังเร่งอยู่ครับห้าโมงกว่าแล้วครับ เฮ็ดฟ้าวเร่งว่าจะไปใส่ครับ ตอนนี้ก็ใส่หน่วยใส่เสือกแล้วครับ อืม อันนี้ก็ยังนี่สิเฮ็ดไปใส่ตอนแรกนี่ครับพี่น้อง ท่วมหัวลิบเลยครับ คันเบ็ดสมัยใหม่นะครับนี่ ต้องใส่เบ็ดปลากดครับใส่เหยื่อหมัก เหยื่อสำลี ต้องใส่ตะกั่วน้ำครับ ที่เสียบที่ใส่จมเลยครับพี่น้อง จมทั้งคันเลยครับไว้แต่ ให้แต่มันเลียวเห็นเนี่ยทาง กกมันจักหน่อยครับ ใกล้ๆอยู่ที่ประมาณ บ่หลายเลยครับ เราได้ ยี่สิบคันครับ นี่ก็ที่อยากให้มันแล้วก่อน คันเบ็ดครับ อยู่ที่ประมาณ เม็ดแปดสิบครับมันท่วมหัวครับ คันเบ็ด ใส่ปลากดครับปลากดโดยตรง ใส่เหยื่อหมักน้ำมันหมูก็ได้ครับ เหยื่อสำลีก็ได้ เหยื่อจมครับ ใส่เดือนก็ได้ครับพี่น้อง ผมยักแอลครับ บ้านผมก็เอื้นว่ายักแอลยักแอลเบ็ดครับคันเบ็ด แต่ว่าบ้านพี่น้องสิเอิ้นจั่งใดน้อนี่เอิ้นคือกันบ่น้อ แต่ละบ้าน ก็ เอิ้นบ่เคยคือกันปานใดดอกครับ ต่างคนต่างเอิ้น คือพี่น้องคอมเมนต์มาว่า อิหยังน้อที่ผมว่า ปลากระตรบครับ บ้านผมเอิ้นปลากระตรบ บ้านเพิ่นเพิ่นว่าเอิ้นปลาหยังปลากาครับ คนละอย่างครับ คันบ้านผมอื่นคันปลาก้าน่ะเป็นเป็นปลาใหญ่ครับคือปลานกเขา แบบเดียวกันนกเขาแต่มันสีดำอันนั้นคือบ้านผมเอิ้นปลากาครับ เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นมาบ้านเพิ่นเอิ้นจั่งซั้นผม ทางบ้านผมก็ว่าปลากระต๊อบ ทางบ้านพี่น้องเพิ่นพุ่นก็ทางทางใดเนาะผมก็ลืมไปแล้ว เพิ่นเม่นมาบอกว่า บ้านเพิ่นเอิ้นปลากาเพิ่นว่า แต่ละจังหวัดแต่ละ ภาคก็ เอิ้นแตกต่างกันไปครับ มื้อนี้มา เบิ่งเฮ็ดคันเบ็ดครับ ท่วมหัวครับนี่ หัวลิบ เบ็ดลอยฟ้า <laughs> นี่ ใส่ง่าย กันแหละครับอยู่ใส่อยู่ห้วยอยู่หยังก็ห้วยสั้นๆเลิกๆนะครับ เสียบมันอยู่เทิงนี่แหละ โยนลงไปเสือกก็ยาวครับ เสือกก็ยาวประมาณ สองเออเป็นเมตรหนึ่งครับ เสือกยาว
โอ้ไม่ใช่ไตตา
ฮะ
เราซื้อแมวเด้อเขาถืออยู่
ฮะ
เราซื้อแมว
เราส่งแมว ทุ่งนานะ ก็มีป้าอยู่วะ
โอ้เขาไหนมาขายเลย
มันซื้อป้ายัง เออ ว่าได้ไปลองเบิ่งจากเถื่ออยู่ อยู่คิดตะลอยว่าถือบ่ ครับเพิ่นก็บอกว่าให้ไปใส่อยู่ ทุ่งนาครับ ว่าเขาใส่ถือได้ขายครับ สงสัยสิปลาสะเนี่ยขึ้นไปครับ ทุ่งนานี่ครับเอาน้ำซีกลงกะ น้ำสะปลาสะที่ขึ้นไปแหละครับปลาสะที่ สะบางสะเขาบ่ได้สูบก็มีครับ อืม นี่ก็เบ็ดครับ เบ็ดปลากดโดยตรงเลยครับอันนี้เบอร์อย่างนะเบอร์ เบอร์สิบครับ บ่ฮู้ชื่อมันเลยครับนี่มีแต่ตัวอังกฤษครับ ลองมัน เป็นว่า เบ็ดนี่เบ็ดปลากดด้วยโดยตรงเลยครับว่า ไปซื้อในร้านเขาว่าเอาเบ็ดปลากดบ่เพิ่นว่า ครับแล้วก็เอาปลากดนั่นแหละ เอาเบ็ดปลากด โดยตรงเหรอวะ อืมครับ เออคันเบ็ด เบ็ดลอยฟ้าอีหลีตอนครับ ทีนี้ต้องเร่งครับ ยี่สิบสองขั้นมานี่เราค่ำๆแล้วครับ เร่งเขาจะเอาไปใส่มาตอนนี้ก็ค่ำแห้งห้าโมงแล้วห้าโมงกว่า แต่ว่าห้าโมงทุกมื้อก็ตะเว็นบ่ทันตกดินนะครับ ยี่สิบขั้นเนี่ยอาจจะไปใส่ แล้วอยู่ ครับ นี่ก็ใส่ตะกั่วครับใส่ตะกั่วเสือก พอเราใส่เหยื่อมักใส่เหยื่อจมเนี่ยก็ต้องใส่ตะกั่ว บ่ให้มันเหยื่อมันลอยครับพี่น้องเหยื่อ เหยื่อสำลีมันจะลอยนะครับ อืม เออขันเบ็ดครับ นี่คือตะกั่วด้วยครับ ใส่ตะกั่ว ไปลุ้นนำกันครับมื้อแลงมื้ออื่นนั่นแหละครับ มื้อแลงสิไปใส่ เฝ้าตอนนี้ก็เร่งจักหน่อยครับ ค่ำแล้วยามมันมืดก่อน ไปลองเบิ่งครับ ใส่เหยื่อมักเหยื่อสำลีนะครับที่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้นะครับ ไปใส่ชุดนั้นก็ สงสัยบ่มีปลากดว่าอันถึกแต่ปลาดุกโอ้ตัวใหญ่ๆสาม ได้สามตัวครับ มื้อนี้สิไปใส่หม้องใหม่ครับ หม้องนี้สงสัยเขาว่ามันมีปลากดอยู่ ก็เลยไปใส่ ตอนนี้ก็เร่งมือขนาดครับยามมันมืด ยามเฮ็ดบ่แล้วทัน อืม ทางเป็นก็เล่าครับแนวบ่ได้ อยากหลายอย่างมีแต่แนวไปครับ นี่ฟ้าวฟ้าว ไปเฮ็ดนั่นนี่ก็เฮ็ดนี่ก็เลย บ่ได้มาเล่าแต่เว้นแต่เช้า ได้เล่าแต่เช้าก็ได้หลายอยู่ครับ นี่ครับ เบ็ดก็หน่วยน้อยๆนะครับ เบ็ดเบอร์สิบ นี่ครับ Yes. ใส่ตะกั่วอีก อย่าลืมใส่ตะกั่วด้วยครับอย่าลืมใส่ตะกั่วก็ ลาไปใส่แล้ว ใส่เหยื่อมัก หนังหมูครับ มันลอยนะครับใส่ตะกั่ว เหยื่อสำลีก็ลอยกันครับ ครับ โอ้ผมหัวเล็บครับ นี่ เชือกยาวหนึ่งเมตรครับ ครับนั่นนี่ก็ แพ็กเบ็ดกันแล้วล่ะครับพี่น้อง เบ็ดคันยาวครับ ร้อยสิบ ร้อยแปดสิบเส้นนะครับเนี่ยท่วมหัว เบ็ดปลากดครับตอนนี้กันแล้วนะครับ ให้พี่น้องติดตามเบิ่งผลงานด้วยครับ ว่าสิคือบ่สิมานบ่ครับเป็นเบ็ดจมครับใส่ตะกั่ว ใส่เหยื่อมักมันหมูหรือ เหยื่อสำลีครับ เดี๋ยวที่เอาไปใส่พี่น้องเบิ่งครับ ก็ให้เบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้องตามเบิ่งคลิปต่อไปด้วยครับ ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ